วันๆคือไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม กินกินนอนนอน คือไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ คุณโอสติน คุณท้องจะแตกอยู่แล้วนะ <laughs> กินกินนอนนอน กลับมาก็นอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย เบื่อไหมเบื่อไหม เบื่อไหม เบื่อไหมคะ เบื่อไหมคะ มานี่มา มาที่ประจำเรานี่มา ให้ถามหน่อย ให้สัมภาษณ์หน่อย ให้สัมภาษณ์หน่อย เบื่อไหมอยู่บ้าน เบื่อไหมคะ เบื่อไหมคะออสติน นี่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  เงยหน้าหน่อย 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 เงยหน้าหน่อยค่ะ เงยหน้าหน่อย ถามทำไมไม่ตอบ เบื่อไหม ได้ยินไหมถามน่ะ <laughs> ออสติน แฮะ ออสติน แด แฮ ฮัลโหล แด ข้างหลังเนี่ย ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังค่ะ ข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> แมวอ้วน วันๆไม่รู้จะทำอะไร คิดไม่ออก กินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอน สบายสบาย โอสติน กี่รอบแล้ววันนี้กินกี่รอบแล้ว เพิ่นได้เห็นเฮามาเพิ่นก็สิย่างไปพุ่นละหม่องอาหารเพิ่นน่ะ <laughs> ถ้าเฮาบ่ย่างไปนำเพิ่นก็สิย่างกลับมาวนเฮาอยู่นี่แหละ ไหนจะไปอะไรจะไปไหนยังไง เอาขึ้นมานี่ก่อน เอาขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมานี่ก่อน เอาขึ้นมา ให้ถามก่อน ให้ถามก่อน อยากกินอะไร วันนี้จะกินอะไร วันนี้กินอะไรคะ ฮะ อยากกินอะไร นี่ มาทางนี้ก่อน เอา <laughs> โอสติน แฮ ฮัลโหล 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 ค่ะ นี่ มุมน่ารักน่ารักของเขาละ ออสติน นิ่งๆ เอา <laughs> นิ่งก่อนเดี๋ยว ออสติน ออสติน แฮะ แฮะ Komm hit ทางนี้แหม ได้ยินไหมเนี่ย ได้ไหม โอ้ย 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 <laughs>